คือวันนี้เราจะมา ทำสีผมค่ะทุกคน คือจริงๆอะคลิปก่อนหน้านี้เราเคยทำไปแล้ว แต่ว่าเราก็ทำการเก็บคลิปนั้นเป็นส่วนตัวไปแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้ววันนี้เราจะมาทำใหม่ ใช่ แต่ว่าจริงๆเราไม่ได้แบบย้อมอะไรยิ่งใหญ่นะทุกคน เราแค่แบบมาเปลี่ยนสีผมเฉยๆ ตอนแรกมันเป็นสีเทาแบบเทาน้ำเงิน เออ แล้วเราก็ปล่อยมันเฟดนะคะ จนตอนนี้เป็นสีนี้ ซึ่งเรากำลังจะเปลี่ยนสีให้มันเป็นสีเทาม่วงนะคะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันจะออกมาเป็นเทาม่วงหรือเปล่า แต่ก็จะลองทำดูนะคะ ตอนนี้ก็คือเรากำลังจะสระผม การสระผมของเราวันนี้ก็แค่สระผมเฉยๆนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะเวลาย้อมสีผมอ่ะไม่ต้องสระผมก็ได้ แต่ว่าเราอ่ะไม่ได้สระผมมาจะอาทิตย์นึงแล้ว แล้วคือมันก็คือมันมากๆไง ถ้าเกิดว่าย้อมสีผมมันก็จะไม่ติด ก็เลยต้องสระผมก่อนที่จะย้อมนะคะ ตอนนี้เราก็สระผมแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วจะบอกว่าผมเราเนี่ยก็คือแห้งมากนะคะ คือมันแบบว่าผ่านการทำสีมาหลายรอบมากอะไรเงี้ย มันก็คือแบบจะแห้งยากแล้วก็พันกันนิดนึง ขัดใจใครบางคนก็ต้องขอโทษด้วย แล้วก็คลิปช่วงนี้นะคะ เราไม่ค่อยได้แต่งหน้าเลย ใช่แบบไม่ได้แต่งเลยนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้ออกไปไหนอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยแบบเออขี้เกียจแต่งนะคะ ก็ต้องขอโทษด้วยสำหรับการที่ไม่ได้แต่งหน้าถ่ายคลิปนะจ๊ะ ตอนนี้เราก็จะทำการเช็ดผมให้แห้งนะคะ แบบหมาดๆพอนะไม่ต้องแห้งมาก แล้วก็สำหรับคนที่ไม่ได้ผมมันอะไรอะจริงๆก็ย้อมได้เลยนะ ไม่ต้องสระผม หรือถ้าจะสระถ้ารู้ว่าจะย้อมผมอะก็ให้สระผมก่อนสักวันสองวันอะไรเงี้ย ให้ผมไม่แห้งมาก ไม่แห้งต่อการทำสีผมอะไรอย่างงี้ ทุกคนคะ คือจริงๆแล้วอะเราอะประสบปัญหานี้มานานแล้วนะคะ ก็คือปลายผมเราอะแห้งมากนะคะ แล้วคือจะบอกว่าตอนที่ผมอะยังแบบยังไม่แห้งสนิทอะแล้วเราหวีใช่ปะ ตรงปลายคือเป็นสังกะตังหนักมากนะคะ เราก็เลยจะตัดสินใจว่าเออเราจะตัดทิ้งไปเลยนะคะ คือจริงๆเราประสบปัญหานี้มาตั้งแต่ย้อมสีผมเมื่อ ปีที่แล้ว แต่ว่าเราก็บอกกับตัวเองว่าไม่ กูจะไม่ตัดอะไรเงี้ย แต่ว่าถึงตอนนี้กูก็ อยากจะตัดแล้วนะคะ เพราะว่าอยู่บ้านมันเบื่อค่ะ ก็ไม่มีอะไรทำก็ตัดผมค่ะ จริงๆก็ก่อนอันนี้ตัดไปแล้วนิดนึง แต่ว่าเราตัดไปแค่นี้ เดี๋ยววันนี้จะตัดอีกเท่านี้ มันก็จะเป็นเท่านี้ โอเคค่ะ ตัดผมกันเถอะ อุ้ยมึงกูเสียวโดนเสื้อกูมากเลยอะ เดี๋ยววันนี้จะตัดอีกเท่านี้
เยอะไปปะ
เอามาดูสิ
มึงเห็นมานี่มึงดูดิ ดูนั่น ดูนั่น ดูดิ ดูที่พื้นดิ
เห็นแล้ว
ดูที่พื้นดิ
เห็นแล้ว เออ เอาเลยบอกไปเลย ไปครับ ไปให้สุด
เราไม่ตัดสั้นกว่าเดิมค่ะ เราตัดให้มันลงมา
โอเค
เรากลัวมันจะเงยขึ้นค่ะ
โอเค ตรงนะ
อืม
เลย
เดี๋ยวเล็มก่อน ตรงเหี้ยอะไรล่ะ มีตรงนี้มันยาวกว่าตรงอื่น งง
โอเคอ่ะ
ทำไปได้ยังไงเอ่ย เออเท่ากัน
เลยอุ้ย
เหี้ยแล้วขยับทำไมเนี่ย
อุ้ย
ขยับทำไม
ก็นึกว่าเสร็จแล้วอ่ะ
กูสาหวี
นึกว่าเสร็จแล้ว
มันตรงอยู่ข้างเดียวค่ะอย่าพึ่งนะข้างอื่นไม่ได้ตัด
โอเค ทุกคนก็เอาเรื่องอยู่นะ จะบอกว่าตอนนี้กล้องร้อนมาก เดี๋ยวขอไป จัดการกับปอยหวานก่อน คือตอนแรกว่าจะยังไม่ตัดแต่ว่าไหนๆก็ไหนๆแหละ เดี๋ยวตัดปอยหวานก่อนละกัน เพราะว่าจะได้พักกล้องด้วยเพราะกล้องร้อนมาก เออมาแล้วค่ะทุกคน นี่คือทรงผมที่เราไปจัดการมานะคะ คือจริงๆทรงผมเรามันคล้ายๆแบบ wolf cut เบาๆบางๆนะคะ เพราะว่าเราตัดแค่แบบข้างหน้าแบบ feel ปอยหวาน feel หน้าม้าที่ยาวแล้วนะคะ ก็สำหรับคนที่จะตัดทรงนี้แล้วตัดพลาดก็ไม่ต้องคิดมากปล่อยมันเป็นหน้าม้าไป แล้วก็เดี๋ยวพอมันยาวประมาณนี้ มันก็จะทำทรงนี้ได้นะคะ แต่ว่าอันนี้ก็สไลด์นิดนึงนะด้านข้างอะแต่แต่ก็เออนั่นแหละมันก็คือหน้าม้าที่เป็นหน้าม้าแล้วก็มีปอยหวานด้านข้าง แล้วก็เออนั่นแหละ แต่ว่าหน้าม้าก็จะอยู่ประมาณนี้ เออแต่ถ้าตัดพลาดไปก็ช่างมันเดี๋ยวปล่อยมันยาวเอา มันก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วผมก็คือตอนแรกที่คืออยู่ประมาณนี้นะคะ ที่เคยอยู่ประมาณนี้ตอนนี้เหลือเท่านี้แล้วนะคะ อืม ถือว่าเป็นการเริ่มต้นใหม่ของผม คือจริงๆมีแผนจะตัดอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าตรงเนี้ยไม่ได้จะแบบไม่ได้จะกัดเพิ่มเลย ก็คือปล่อยมันดำแล้วก็ปล่อยยาว เดี๋ยวคือที่คิดไว้ก็คือปล่อยตรงสีดำเนี่ยให้มันยาวถึงแบบถึงตรงนี้เลยถึงจะกัดสีตรงนี้กัดแบบ กัดสีดำออกไปแล้วก็ย้อมสีใหม่อีกรอบนะคะ ส่วนตอนนี้เราก็จะอยู่กับสีนี้ต่อไปเรื่อยๆ ความสีเทา สีม่วง สีฟ้าอะไรเงี้ย แบบสีไหนที่มันสามารถเข้ากับสีนี้ได้แล้วแบบไม่ออกมาขี้เหร่เราก็จะย้อมต่อไปเรื่อยๆ แต่ว่าก็จะไม่ไปยุ่งกับตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะปล่อยมันไป ปล่อยมันยาวต่อไป ใครจะว่าอะไรเราก็ไม่สน โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราก็คือสภาพผมที่พื้นคือ อืม นี่คือผมที่พื้นนะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวตอนนี้เราจะมาผสมสีกันก่อนนะคะ อ่าวันนี้เราใช้สีของแบรนด์นี้นะคะ เราจะไม่พูดชื่อนะคะ เพราะไม่ได้จ่ายแล้วนี่นะจ๊ะ เฮ้ยทำไมรู้สึกมันแปลกๆวะ อ๋อไม่แปลก เราก็คือเอาทุกหยดซ่าโซดาสิงเลยอ่ะไม่ใช่ สรุปก็คือเราใช้ทั้งหมดหนึ่งกล่องนะคะ เหมือนเราเจาะรูไม่ดีเลยอะขอเจาะเพิ่มก่อนนะ แต่ว่าแบรนด์เนี้ยมันค่อนข้างที่จะดูเหนียวเหนียวหนืดๆอะแบบเคยซื้อไปทำให้เพื่อนรอบนึงแล้วมันแบบแปลกๆอะตอนบีบมันแบบ ดูเป็นอย่างเงี้ย เออ ดูเป็นหนืดๆอะ ดูเหมือนแบบมันจะเสียอยู่ตลอดเวลา แต่จริงๆก็รู้แหละว่ามันไม่เสีย แต่ก็เออ มันแปลกอะค่ะ ปกติไม่เคยไม่พบไม่เคยพบไม่เคยเจออะไรอย่างนี้ โอ้ยเหนื่อย นี่นะคะทุกคน หน้าตาน้องจะเป็นแบบนี้ แบบนี้ แล้วเราก็คนเลย แต่ว่ากลิ่นตัวสีอะตัวในหลอดอะหอมอยู่นะ แต่ developer อะกลิ่นแย่มาก จริงๆมันก็เป็นธรรมดาของสีทำผมแหละ แต่ว่าบางแบรนด์ที่มันหอมๆก็มี แต่ว่าถามว่าควรไปดมไหมก็ไม่ควรนะคะ จริงๆการทำสีผมอะไรแบบนี้ก็ควรใส่มงใส่แมสนะ แต่ว่าเอาเถอะปอดน่าจะพังตั้งแต่ครั้งแรกที่ทำแล้วแหละ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้มันก็จะครีมๆแบบนี้นะพอได้ประมาณนี้แล้วเราก็จะใส่แม่สีของแบรนด์นี้ลงไปนะคะอันนี้สีที่เราซื้อมาเมื่อกี้เราบอกไปแล้วว่าเราเป็นสีเทาสว่างนะแล้วก็อันนี้เป็นแม่สีสีม่วงคือเราอยากให้มันติดม่วงอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็จะใส่ลงไป เราใส่ไปเยอะอยู่นะเยอะอยู่ประมาณครึ่งหลอด อ่ะตอนนี้สีเริ่มเข้ากันแล้ว อ่ะมันก็จะเป็นออกประมาณนี้นะคะ นี่ อ่าฟิวนี้โอ้จะหกจริงๆในใจก็อยากได้แบบสีเทาอะไรเงี้ยอยากได้แค่แบบเทาเหลือบม่วงไม่ได้อยากได้เทาม่วงขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าถ้าติดเยอะก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าติดน้อยก็ไม่เป็นไรเหมือนกันอะไรเงี้ยก็เลยเออใส่ไปประมาณครึ่งหลอดพอเอาแบบเออตามความเหมาะสมตามความพอใจผมตอนนี้สภาพตอนนี้ก็หมาดๆนะคะไม่ได้แห้งไม่ได้เปียกมากเสื้อตอนนี้เราก็เปลี่ยนเสื้อมาแล้วนะคะเป็นเสื้อนอน ถ้าถามว่าทำไมใส่แว่นก็คือแว่นนี้ก็คือผ่านมรสุมมาเยอะมากกับการทำสีผมนะคะก็คือเราเคยย้อมสีผมจนขาแว่นไปเป็นสีม่วงนี่นะคะยังอยู่ปะวะยังยังเออยังติดอยู่เลยเนี่ยสีม่วงไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะ
ทำจากข้างในมาข้างนอก ไม่หรือว่าทำทำไปเลย
ไม่ทำจากข้างในมาข้างนอกก็ได้อะกูรวบให้
อันนี้ผสมสีแล้วเหรอ
หืม
ผสมสีแล้วเหรอ
ผสมแล้ว ทุกคนคะตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะที่ย้อมผม เลิศมากก็คือความฝันที่จะได้ผมสีม่วงในที่สุดก็เป็นจริงแล้วนะคะก็เราจะทิ้งไว้แบบนี้ประมาณเอ่มประมาณประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วกันแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันอีกทีตอนล้างผมเสร็จเลยแล้วกันว่าสภาพผมจะเป็นยังไงแล้วก็ สีจะออกมาตามที่เราต้องการไหมนะคะ ทุกคนคะมาแล้วค่ะตอนนี้คือเราสระผมอะไรเรียบร้อยแล้วคือตอนที่เราสระผมรอบแรกใช่ป่ะเรารู้สึกว่ามันม่วงมากทุกคนม่วงแบบม่วงแดงอะไม่ใช่ม่วงพาสเทลแบบที่เราต้องการไม่ใช่ม่วงเหลือบเทาอะไรอย่างนี้เราก็เลยสระผมอีกรอบนึงนะคะสรุปก็คือเราสระผมไปทั้งหมดสองรอบแล้วก็ลงครีมนวดด้วยนะคะคิดว่าถ้าเฟดแล้วอะน่าจะออกมาดูดีโอเคแหละเรารู้สึกว่าโอเคเราก็พอใจนะกับสีนี้รู้สึกว่าพอใจคือเราก็พอใจแต่ไม่ไม่ได้พอใจขนาดนั้นรู้สึกว่าแบบถ้ามันเป็นแบบนี้น่าจะโอเคกว่าอ่อนกว่านี้น่าจะโอเคเข้มกว่านี้น่าจะได้อะไรแบบเนี้ยเออเวลาทำเองอะนะโอ้เจ็บ แล้วก็แบบถ้าถ้าพอใจมากๆเลยก็คือตอนที่ไปทำที่ร้านนะคะ ที่เป็นสีเทาแต่ว่าทุกคนน่าจะไม่เคยเห็นตอนที่มันผมเป็นสีเทาอ๋อคลิปนั้นคลิปที่กินมาม่าเผ็ดอะเออย้อนไปดูได้นะคะ เป็นน่าจะเป็นแบบเกือบเกือบคลิปแรกที่กลับมาทำคลิปนะคะ ก็คือก่อนที่จะถ่ายคลิปนั้นคือทำสีผมพอทำเสร็จแล้วก็มาถ่ายคลิปเลยนะคะเอออันนั้นคือแบบสีสดๆร้อนๆจากการทำสีผมนะคะ ก็ไปดูได้ อันนั้นคือสีผมที่พอใจมากๆที่ทำกับร้านนะคะแล้วก็มารอบนี้ที่แบบรู้สึกก็โอเคอะพอใจพอใจอะเออที่เป็นการทำเองนะโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราขอเช็ดผมเป่าผมให้แห้งก่อนละกันแล้วเดี๋ยวเรามาดูอีกทีละกันว่าสรุปแล้วมันออกมาเป็นสีอะไร ค่ะก็สีประมาณนี้นะคะ ดูแบบดูม่วงอนิเมะเวอร์อะเอ้ยคือใจจริงอยากได้ม่วงนี้ค่ะประมาณนี้นะคะม่วงนี้อยากจะได้แต่ก็ยังแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะคิดว่าถ้า fade แล้วน่าจะสวยกว่านี้แต่จริงๆมันก็สวยนะทุกคนโอ้จริงๆมันก็ได้นะอืมเดี๋ยวลองปิดไฟส้มจะลองปิดไฟ อ่าพอปิดไฟก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเออเออก็ได้นะ เฮ้ยมันก็ได้นะมันก็ไม่ได้แย่นะ เฮ้ยเราว่ามันก็โอเคเฮ้ยมันโอเคดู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 เฮ้ยมันโอเคมันโอเค เฮ้ยมันโอเคมันเป็นเทาม่วงอยู่ทุกคน เลิศ โอ้ยพายุเข้าไปดิ โอเคค่ะทุกคนเราก็คิดว่าคลิปนี้น่าจะสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะคะก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะใช้ชีวิตแบบ survival นะคะอยู่ๆอยากจะตัดผมก็ตัดอยากจะย้อมสีผมแบบไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะออกมาเป็นสีอะไรเราก็ทำนะคะถ้าใครอยากให้เราทำคลิปแนวนี้อีกนะคะก็เม้นลงมาได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะใครที่เพิ่งมาดูคลิปเราเป็นคลิปแรกก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะไปแล้วบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ อุ้ยสวยก็สวยอะ แกว่าเราสวยปะเฮ้ย แกว่าเราสวยปะเฮ้ยกูว่าคนเริ่มด่าไปแล้วไปไปจริงๆแล้วบ๊ายบาย